สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินจัดล็อกนะคะในคลิปนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินสามชุกติดถนนลาดยางนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตของชุมชน ใกล้วัด โรงเรียน ร้านค้า ฟรีค่าโอน ค่าภาษี ที่ดินสวยไถแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาเบาๆ สบายๆนะคะทุกท่าน น้ำไฟพร้อม พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี อากาศร่มรื่น น้ำไม่ท่วม ที่ดินนี้นะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ หรือท่านใดต้องการประกอบกิจการนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เป็นที่ดินขายเงินสดนะคะทุกท่าน ราคาไม่แพงนะคะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ราคาไม่แพง ทำเลดีนะคะ สามารถติดต่อเข้ารับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะทุกท่าน ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีพิกัดของพื้นที่จริงอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันค่ะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ ถ้าถูกใจแอดมินแนะนำให้นัดผู้ขายเดินทางไปรับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ